ต้องครับ
มาด้วยจิตอาสาทั้ง4คนครับจิตอาสาครับโบราณเพื่อนเราก็
ในหัวยกพายในท้ายเกาะเชือกครับ ใบพายเทียกับสายน้ำน้องคุลุ45 องศา ดีแล้ว
เดี๋ยวนะครับมี อ๋อ มาอีกแล
มาที่เที่ยวที่8ครับในส่วนของเที่ยวนี้เที่ยวที่สำคัญมาเช่นกันครับในส่วนของเรือดังเพิ่งจะเอาออกมาใหม่กับทางด้านตำบลของท่าเมืองดอนมดแดงอุบลราชธานีสาวคำไหลว่าล่องน้ำแดงครับเจอใครไม่เจอครับเจอเรือดีเรือดังจากอำเภอเขมราฐครับสิงห์สยามในส่วนของกิตตินาวาจากอำเภอเขมราฐมาดูกันสิว่าเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีกระเทยดูฟรีพระแม่ชีไม่อาบัติพระร่องน้ำสีน้ำเงินเริ่มจะไหลหัวเรือช่วงเรือนะครับเริ่มจะพายให้จังหวะดึงสโตก
้ว
โยกออกมาก่อน แล้วก็เรือน่าจะขาดกันนิดหน่อยๆมาดูกันสิว่าร่องน้ำที่หนึ่ง สาวคำไหลจากด้านบังคาเมือง จะเอายังไงในเมื่อว่ากิตตินาวานั้นเริ่มจะพายหนีดีจาก แล้วก็ประมาณ ดึงช่วงต่อลำเรือ
ถึงช่วงลำเรือครับกิตินาวาจากเขมราชก็พยายามหลีกลี่หนีจาก ไปเรื่อยๆหนึ่งช่วงลำเรือยังดูดี
ครับ
จี้ขึ้นมานะครับสาวกำลังจะทำมุยนะครับมูหีจากท่าเมืองแรงขึ้นมาใส่กิ้วใส่ไม่ขึ้นมาหนีทันเป็นได้ด้วยหนีไม่ออกบอกไม่ได้ระหว่างกิตินาวาเขมราชจะหลีกลี่หนีจากไปไหนน้ำใจกระเซ็นกุ้งหัวตัวมานี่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 
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไประหว่างดอนมดแดงโทกับไข่มาลาแล้วไงสาวคำไหลสาวคำไหลเริ่มไหลเข้าไปแล้วเริ่มไหลเข้าไปแล้วไม่ยอมเขมราชไม่ยอมแล้วกิตินาวาไม่ยอมแล้วจีเริ่มเบียดเริ่มแจกแล้วคุณสาวแล้วคุณ เย่ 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 แล้วก็ ไหล เรือเข้าเส้นชัย
ผลปรากฏว่ากิตตินาวาจากเขมราฐลูน้ำเงินชนะในรอบน้ำแรกครับ คู่ต่อไปคู่พรภูพันธ์พบกับเทพอนุวัฒน์สยามนาวา เป็นคู่ที่9ครับ
ครับส่วนคู่ที่10ในการพบกันกลางระหว่างนะครับ สาวทิติกร พบกับน้องธนิต นะครับคู่ที่11นะครับเป็นการเจอกันระหว่างเจ้าแม่ดาวเหนือพบกับเทพปัญญาพล คู่ที่12ในการพบกันระหว่าง
โอ้